สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มื้อนี้มาหาปู่โพนพิสัยนะครับท่านผู้ชม พามารับชมนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ เลขวิ่งปู่โพนพิสัยนะครับ ปู่ว่างวดที่ผ่านมากับแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา งวดนี้มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ จังไปรับชมไปเบิ่งนำกันนะครับ ซ้อมไว้ก่อนก็ได้นะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้ก่อนนะครับ ถ้ามั่นใจนะครับผม ไปฟังไปชมนำกันนะครับ ว่าปู่จะเน้นจะให้ชุดไหนนะครับผม
เลขวิ่งบางอย่างหลวงพ่อมันมาเข้าวะ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุ
ของปู่แว่นดำบ่ครับ
เออ ใช่
ปู่ไอ้นั่นบ่ครับ
โอ้ ปู่ร่องบ่ อาจารย์ร่องบ่
อาจารย์ร่องครับผม เขาอยู่ได้เลขวิ่งมันเข้า
แต่อันนี้เด้
เลขปู่เพิ่น เพิ่นว่าบ่เกินสองงวด เขามาตลอดที่เลขวิ่งเพิ่น
เด้
นะครับผม เพิ่งมาไอ้นี่แหละครับ เพิ่งมาหลุดสองงวด เพิ่นละว่าถ้างวดสาม ถ้านั่นก็จะหยุดไปก่อนเพิ่นว่า
โอ้ ละว่าน่ะ
ครับ ธรรมดาเลขวิ่งของปู่เพิ่นก็มาตลอดเด้ครับผม
วาดบุคคลแล้วก็ว่าสัตว์เขาอยู่แหละ
จันทร์นี่น้ำปูนี่บ่ครับผม
แม่น ว่าเราก็ว่าเนาะ แม่ออกผสมเสียเพิ่นเนาะ
ครับ
เนาะมีคนเว้าโคงผา
ครับ
ว่าล่ะ เรามีสองสามเทื่อเท่านั้นว่าเราบิณฑบาตบ่ได้
ครับ
เราก็ไปสันเขาเนื้อ เราไปซื้อเนื้ออยู่บ้านดุง
ครับ
สันอยู่นี่ เอา พร้อมแล้วบ่
เลขวิ่งมันบ่ปู่
จ้า
คือว่าแม่นแท้ แม่นแท้ปู่เลขวิ่งเนี่ย
โอ้ มันก็พอได้ละ พอได้ละ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เลขวิ่งปู่ว่า ถ้าใครชอบให้ปู่จับคู่ให้นำเนาะปู่เนาะ
จ้า เดี๋ยวไปจับคู่ให้
ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้นะพี่น้องเนาะ มาแล้วปู่ก็จะให้เลย บ่ต้องรีรอดอกพี่น้องนะครับ
เอาบ่หลายคู่เนาะ
ครับผม
ฮะ บ่
บ่มีสามตัว มีแต่สองตัวครับ
แต่ว่าตัวนี้จักมันสิไปล่างคือไปบน ผู้ข้าบ่รู้
ครับ
ผู้ข้าสิบอกรวมไปเลยนะ
ครับปู่ มาได้ทั้งบนทั้งล่างติครับ
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม ครับ
เอาวิ่งก่อนเนาะ
วิ่งก่อนครับผม
เอาวิ่ง 6 เลย
วิ่ง 6 บ่ปู่
6 เลย
ตัวเดียวบ่ปู่
แม่น ตัวเดียวเลย
โอ้
จังๆ เลย
จังๆ เลยนะปู่ วิ่ง 6 มาได้บนล่าง
เดียว
นี่ท่านผู้ชม
จับคู่เราไปดีเนาะ
ครับ
จับคู่นี้มัน 62
62 ครับ
64
62 64
แล้วก็ 68
68
เออ เท่านั้นแหละ
สามคู่บ่ปู่
สามคู่ สามคู่
โอ้ เลขงาม
สามคู่
นะครับผม
มาหกเลยงวด
มาหก มาหกเลยท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวเดียว
มาหกตัวเดียว
เลขวิ่งวิ่งตัวเดียวนะครับ
มั่นใจเลยงวดนี้
มั่นใจเลยติปู่
เออ มั่นใจเลย
ค่ะ ฝันบ่ค่ะปู่
ฝันก็ธรรมดา แนวก็บ่นั่นเนาะ ก็นั่นก็กับเพิ่นไว้แล้ว สัญญากับเพิ่นไว้แล้วว่าสิเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังอยู่ มันบ่เข้า ผู้ข้าก็เลยบ่เฮ็ดได้นะ
ครับ
<coughs> เฮ็ดศาลอยู่น่ะ
โอ้ ฝันแล้ว ฝันแล้ว แม่น บ่เข้า
มันบ่เข้าก็เลย แต่โดนแล้วล่ะว่าฝันบัดนี้มันบ่เข้า
ครับ
บัดนี้ผู้ข้าก็เลยบ่เฮ็ดให้นะ
ครับผม
คันเฮ็ดให้นี่ก็สิยามโตจังซี่นะ
ครับ
มันก็สิบ่มาบอกเฮาอีกจังซี่นะ มันตั๋วเฮา
ครับผม
คือว่ามันตั๋วหลวงพ่อนะ ตั๋วที่หลวงพ่อ บางเทื่อเราตั๋วเราเว้ย
เน้นคู่ใดครับปู่
เน้นผู้ข้า 64 แหละ
64
แม่น
โอ้
64
ผมมัก 64 เนี่ยครับปู่ 64
เออ 64 แหละ
แม่น เพราะว่าผมฝันได้ 64 นี่ไหมครับผม
64
65 มาบ่ได้บ่ปู่
65 นั่นบ่ 65 ก็มัก 64 หลาย
มัก 64 หลาย
แม่น 64
เน้น 64 กลับตัวบ่ครับผม
กลับตัว
กลับตัวด้วย
ล่างบนนั่นแหละ
กลับตัวด้วยล่างบนนะครับ แม่น เน้นให้คู่เดียว
ล่างบน
64 46 ท่านผู้ชมนะครับผม
คิดว่าหกนี่จังได๋ก็มาแท้แน่นอนเลยหกนี่มาแน่นอนเลย
ครับ ครับ
คิดว่า มัน โอ้ย บางเทื่อมันก็จืดๆ ไปจักหนึ่งอีกนี่ บางเทื่อมันก็จืดไปจักหนึ่งอีกจังซี่นะ
ครับ
มันอยู่ภูมินี่มันเอาแน่บ่ได้เดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันผิดคำบอกคำจากับเพิ่นได้เด้
ครับ
ผิดคำบอกคำจากับเพิ่นแล้ว เพิ่นก็โดนเล่าก็บ่มาจังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นไปตันทางเพิ่น ไปตันทางเพิ่นเด้ เพิ่น อัน พ่อใหญ่อันเจ้านั่นไปตันทางเพิ่น เพิ่นเอาอิฐบล็อกอันก่ออันเลยนะ
ครับ ก่อตันทางเพิ่น
ก่อตันทางเพิ่นเลย
โอ้
ป่วยเลยพ่อใหญ่น่ะ ป่วยแล้ว ป่วยเลย
ครับ ตันทางปู่เพิ่นนี่นะ
ตันทางเพิ่น เออ
โอ้ ท่านผู้ชม
บัดนี้เพิ่นก็เลยเข้ามาบ่ได้
เพิ่นเข้ามาบ่ได้
เออ เข้ามาบ่ได้เด้ อยู่บ่นี่
ปู่อยู่บ่ครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ได้ให้เห็นบ่
บ่
อยู่หม่องศาลนั่นบ่ค่ะปู่
นี่อยู่บ้านนี่
ครับ
อยู่แปลมันเขามาลักเอาไม้ยูงนะ
ไม้มา เขาจะมาตัดไม้พะยูง
เออ นั่นแหละ เขามาลักตัดไม้พะยูง
ครับ
ตัดไปเบิดเลย
ตัดจากต้นไปต้น
ตัดสามต้น แต่ว่าเขาไปต้นเดียว ต้นใหญ่เลย
ครับ
ปวดมือ เขาก็จะได้หลายเด้อ
<laughs>
เขาสิได้หลายอยู่แหละ
แต่ว่าปู่มักนี่บ่ครับผม
แม่น มัก 64
มัก 64
เออ
เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่าหกเลย
เออ
หกมางวดนี้เนาะปู่
มา
หกมา นะครับ
คันบ่เข้าจับคู่นี่ก็สิเข้าเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
เออ วิ่ง วิ่ง
ปู่ว่าถ้าบ่เข้าเลขจับคู่เข้าเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
นะครับ วิ่ง 6
วิ่ง 6 เลย
โอ้ ครับผม ต้องติด 6 ด้วยครับ ปู่ว่า
โอ้ย สองสามงวดที่ผ่านมาเนาะ วิ่งเข้าตลอดเด้
โอ้ ครับ
อ้าว บ่าวเฒ่าไปทางไหนเนาะ กูเห็นฮ้องหาเลย ว่า โอ้ย เพิ่นไปแล้วว่าซั่นน่ะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสว่า เพิ่นไปแล้วว่าซั่นน่ะ ก็เลยบ่เห็นกันก็เลย
ครับ
มันวิ่งเข้าตลอดนะ
ครับ
คือเราวิ่งเข้าตลอด
วิ่งมาทีละตัวท่านบ่ปู่
ทั้งเทื่อก็ถืกสอง
ทั้งเทื่อก็ได้สองตัว แม่มาสองตัว
แม่น
ครับ
ทั้งเทื่อ
ท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่งนะครับ ปู่ว่าถ้าผู้ใดบ่ชอบตามที่ปู่จับให้ ปู่จับให้แค่นี้นะครับ 62 64 68 น้อยคู่น้อยชุด
นั่นแหละ
นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมมักนี่แหล้วครับปู่
64 65 บ่
64 65 ปู่ ผมมัก 64 65 นะครับ 64 64 นี่มักอยู่ครับผม
คือว่าคันแต่ซื้อขึ้นก่อนก็ได้
ครับ
มันเลขมันเอาแน่นอนบ่ได้เด้ มันบ่ล่ะ
ครับผม
มันเป็นของที่ดิ้นได้คือว่าล่ะว่า
ครับ
ตั้งแต่ผู้เซียนเพิ่นก็ยังอันนั้นเนาะ
ครับปู่
เพิ่นก็ยังผิดพลาด มีผิดแนวผิดพลาดคือกัน
วิ่งตัวเดียวเนาะปู่เนาะ
วิ่งตัวเดียว วิ่ง 6 เลย
โอ้ มาแท้ ปู่ว่าเข้ามาสามสี่งวดแล้ว นะครับ เข้ามาตลอดเลขวิ่ง ผู้ใดมักเลขวิ่งท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าถ้าบ่ชอบตามที่ปู่จับให้นี่ก็หาตัวมาใส่เลยเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น คือสิเอาอัน 65 67
68 เออ เอา 68 ปู่มีอยู่แล้ว
เออ 68 ผู้ขา ของผู้ขามีอยู่ อันนี้ 61
61 ที่ปู่
เออ 61 63 จังซี่นะ
69 ของไหนปู่
เออ 69 มันอาจสิจังใดล่ะ มันอาจสิมาจังใด เก้ามันสิมาอยู่บ่ ผู้ขาว่ามันบ่มา
เก้าไม่มา
เออ บ่ฝันเห็นผู้เฒ่าแหม แต่ว่าคันฝันเห็นผู้เฒ่าแม่นโลด
ครับปู่
คันผู้ขาฝันเห็นผู้เฒ่าแม่น
อันนี้บ่ฝันเห็นผู้เฒ่า
แม่น บ่ฝันเห็นผู้เฒ่า
เก้าบ่มาติปู่
เก้าบ่มา
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะ เลขวิ่ง เลขวิ่งแม่นๆ ปู่โพนพิสัยนะครับ 1 ธันวาคม 2566 วิ่ง 6 ตัวเดียวพี่น้องบนล่าง 62 64 68 เน้นที่ 64 เม็ดเดียวนะครับ เน้นให้เม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ 64 กลับตัวนำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เออ